เปิดผู้ทำแต้มสูงสุดวอลเลย์บอลหญิงไทย เกมชนะเกาหลีใต้ศึกคัดโอลิมปิก 2024 การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงโอลิมปิกเกม 2024 รอบคัดเลือกระหว่างวันที่ 16 ถึง 24 กันยายน 2566 ที่ประเทศโปแลนด์ ซึ่งทีมชาติไทยลงสนามในเกมที่ 6 พบกับทีมชาติเกาหลีใต้ โดยผลปรากฏว่าทัพลูกยางสาวไทยเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ 3-0 เซต 25-14 25-16 25-16 เก็บ 3 คะแนนมีเพิ่มเป็น 8 คะแนน ส่วนเกาหลีใต้แพ้ 6 เกมติดมี 2 คะแนน ในเกมนี้สาวไทยมาดุมากๆ ไล่ชนะขาดลอยใช้เวลาไม่ถึง 1 ชั่วโมงครึ่ง โดยนัดนี้ได้อัจฉราพร คงยศทำไปทั้งหมด 19 คะแนน ตามมาด้วยบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีในอันดับ 2 ทำไป 11 คะแนน ตามมาด้วยทัดดาวนึกแจ้ง และธนัชชา สุขสดทำไป 8 คะแนน สำหรับโปรแกรมเกมต่อไปทีมชาติไทย จะพบกับทีมชาติโคลอมเบียในวันอังคารที่ 24 กันยายน โดยจะแข่งเวลา 19:30 น.ตามเวลาประเทศไทย